สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับ Teacher แสงล่าในรายวิชาภาษาไทยค่ะ คลิปนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับประโยคนะคะนักเรียน ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของคำว่าประโยคกันก่อนค่ะ ประโยคคือกลุ่มคำที่มีใจความครบบริบูรณ์ มีทั้งความหมายชัดเจน ประกอบด้วย ภาคประธานและภาคแสดงค่ะ ส่วนประกอบของประโยคนะคะ มีภาคประธาน ประธาน ขยายประธาน ภาคแสดงประกอบด้วยกริยา ขยายกริยา กรรม และขยายกรรมค่ะ ประธานคือส่วนที่ทำหน้าที่คุมบทกริยา เพื่อให้ทราบว่า ใครหรืออะไร มักเป็นคำนามหรือสรรพนามค่ะ ภาคแสดงประกอบด้วยสี่ส่วนย่อย คือ บทกริยา บทขยายกริยา บทกรรม บทขยายกรรม ค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของประโยคไปแล้ว Teacher จะพานักเรียนมารู้จักกับประโยคแรกเลยค่ะ นั่นก็คือประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าคือประโยคที่บอกเหตุการณ์ เรื่องราวความคิดเห็น โดยใจความของประโยคบอกให้ทราบว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไรนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างของประโยคบอกเล่านะคะ สุนัขกำลังวิ่งเล่นกับเจ้าของ สุนัขกำลังวิ่งเล่นกับเจ้าของ ใครก็คือสุนัข ทำอะไรกำลังวิ่งเล่น อย่างไร คือวิ่งเล่นกับเจ้าของนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ นักเรียนชั้นป สาม กำลังเรียนวิชาภาษาไทย นักเรียนชั้นป สาม กำลังเรียนวิชาภาษาไทย ใครก็คือนักเรียนชั้นป สาม ทำอะไร คือกำลังเรียน อย่างไร เรียนวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ สรุปประโยคบอกเล่าคือประโยคที่บอกเหตุการณ์ เรื่องราวความคิดเห็น โดยใจความของประโยคบอกให้ทราบว่า ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ประโยคกันนะคะนักเรียน ประโยคที่หนึ่ง ฉันชอบเล่นเกมคอมพิวเตอร์ ฉันชอบเล่นเกมคอมพิวเตอร์ นะคะ เราจะมาวิเคราะห์กันว่า ใครอยู่ภาคประธาน ใครอยู่ภาคแสดง ประธานก็คือฉัน ขยายประธานไม่มีนะคะ กริยาคือชอบเล่น ขยายกริยาไม่มีค่ะ กรัมก็คือเกม ขยายกรัมก็คือคอมพิวเตอร์ ต่อไปประโยคที่สองนะคะ พ่อของวิชัยเป็นทหารเรือ พ่อของวิชัยเป็นทหารเรือ ภาคประธาน ประธานก็คือพ่อ ขยายประธานก็คือของวิชัย ต่อไปเป็นภาคแสดง กริยาคือเป็น ขยายกริยาคือทหารเรือ ต่อไปประโยคที่สาม นักเรียนหลายคนเรียนภาษาไทยเก่งมาก นักเรียนหลายคนเรียนภาษาไทยเก่งมาก ภาคประธาน ประธานคือนักเรียน ขยายประธานคือหลายคน ต่อไปเป็นภาคแสดง กริยาคือเรียน ขยายกริยาคือเก่งมาก กรัมคือภาษาไทย สรุปประโยคบอกเล่านะคะนักเรียน ประโยคบอกเล่าคือ ประโยคที่บอกเหตุการณ์ เรื่องราวความคิดเห็น โดยใจความของประโยคบอกให้ทราบว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน และอย่างไร ซึ่งโครงสร้างประโยคประกอบไปด้วยสองส่วนค่ะ มีภาคประธานและภาคแสดงนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนประโยคปฏิเสธกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทราบความหมายกันก่อนว่าประโยคปฏิเสธหมายความว่าอย่างไร ประโยคปฏิเสธหมายความว่าประโยคที่มีใจความไม่ต้อนรับ จะมีคำแสดงการปฏิเสธอยู่ในประโยคนั้นๆด้วย เช่นมีคำว่า ไม่ มิได้ หาไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ ต่อไปเป็นตัวอย่างประโยคปฏิเสธนะคะ ฉันไม่ชอบกินขนม ฉันไม่ชอบกินขนม ฉันไม่ได้ทำจานแตก ฉันไม่ได้ทำจานแตก น้องไม่ชอบแปรงฟัน น้องไม่ชอบแปรงฟัน ประโยคต่อไปนะคะนักเรียน พี่ไม่ได้เล่นฟุตบอล พี่ไม่ได้เล่นฟุตบอล ฉันไม่ใช่เด็กผู้ชาย อีกครั้งนะคะ ฉันไม่ใช่เด็กผู้ชาย สรุปนะคะ ประโยคปฏิเสธ คือประโยคที่มีใจความไม่ต้อนรับ มักจะมีคำแสดงการปฏิเสธอยู่ในประโยคด้วยค่ะ มักจะมีคำว่า ไม่ มิได้ หาไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ ต่อไปเป็นประโยคคำถาม ประโยคคำถามคือประโยคที่ซักถามเหตุการณ์ เรื่องราว ความคิดเห็น และความรู้สึก จะมีคำที่แสดงคำถามอยู่หน้าหรืออยู่หลังประโยค มักจะมีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม หรือไม่ เหตุใด เท่าใด เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างประโยคคำถามกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ใครชอบกินแตงโมบ้าง อีกครั้งนะคะ ใครชอบกินแตงโมบ้าง จากประโยคคำถามนี้ เขาถามว่า ใครชอบกินแตงโมนั่นเองค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ พี่กำลังทำอะไร อีกครั้งนะคะ พี่กำลังทำอะไร จากประโยคคำถามนี้ เขาถามถึงกิจกรรมว่ากำลังทำอะไรอยู่นั่นเอง จากรูปภาพ พี่กำลังทำอะไรอยู่คะ ใช่แล้วค่ะ พี่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นั่นเอง ประโยคต่อมาค่ะ น้องไปเล่นที่ไหน อีกครั้งนะคะ น้องไปเล่นที่ไหน จากประโยคคำถามนี้ เขาถามถึงสถานที่ที่ไปทำกิจกรรมนั่นเองค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ เกมนี้เล่นอย่างไร อีกครั้งนะคะ เกมนี้เล่นอย่างไร จากประโยคคำถามนี้ คำว่าอย่างไร เขาถามถึงวิธีการค่ะ ว่ามีวิธีการทำอย่างไร สรุปนะคะ ประโยคคำถามคือ ประโยคที่ซักถามเหตุการณ์ เรื่องราว ความคิดเห็น และความรู้สึก จะมีคำที่แสดงคำถาม อยู่หน้าหรืออยู่หลังประโยค มักจะมีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม หรือไม่ เหตุใด เท่าใด นั่นเองค่ะ สรุปนะคะ ประโยคคือกลุ่มคำที่มีใจความครบบริบูรณ์ มีความหมายชัดเจน ประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดง ประโยคที่ teacher สอนในคลิปมี สาม ประโยคค่ะ ประโยคที่หนึ่งคือประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าเป็นประโยคที่บอกเหตุการณ์ เรื่องราวความคิดเห็น โดยใจความของประโยคบอกให้ทราบว่า ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ประโยคที่สองคือประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธเป็นประโยคที่แสดงความไม่ต้อนรับ มักจะมีคำว่า ไม่ มิได้ หาไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ อยู่ในประโยคค่ะ ประโยคที่สามคือประโยคคำถาม ประโยคคำถามเป็นประโยคที่ใช้ซักถามเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆ มักจะมีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม หรือไม่ เหตุใด เท่าใด อยู่หน้าหรืออยู่หลังประโยคนั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียน อย่าลืมไปทบทวนและทำใบงานนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย